มาขาย2,700เย็ดแม่กูนึกว่าไข่แบบเต็มไอ้เย็ดแม่แม่งเอาไข่เอาตัวหลักพันมาเปิดให้ดูอ่ะ
ไอ้เหี้ยน่าเกลียด อะไร
ไม่แต่ที่คุยกันตอนแรกคือมึงจะแบ่ง
คุยอะไร ไม่มี
ถ้ามึงคุยเหรอ
ไม่มีนะ
เออไม่มีหรอกกูเชื่อ
ไม่มีพี่ต๊อบไม่ผมไม่พูดนะ
จะบอกให้เมื่อกี้มันลากขึ้นไปข้างบนบอกว่าหลอกจะหลอกขายพี่
แต่ว่าเพื่อน
รับข้างหน้าพี่ข้างหน้า โอ้เซิร์ฟพี่อาร์ตคนเต็มอ่ะพี่6 คนนี่อ่ะ
ในคนนี้ดี
พี่ต้องเข้ามาดูในทูเดอะมูนอ่ะผมแชร์จอไว้อ่ะ
เอองั้นกูไปทูเดอะมูนไว้ให้ง่ายดี
เออ
จริง
พี่รับเพื่อนไปด้วยเดี๋ยวผมต้องเอาไปให้พี่อยู่แล้ว
เดี๋ยวอันไหนทูเดอะมูนอ่ะมาดิ
ครับ
นี่อยู่ทูเดอะมูนเนี่ย
เดี๋ยวผม on ตัวทิ้งไว้
จอแจแล้ว
ก็แจ
แชร์จอแล้ว เปิดพี่อาร์ตเปิดคูณกัน ไอ้ผมเปิดคูณให้เต็มคาราเบลเก็บเวลเลยนะ
ขอทานพรีเมียมมาแล้วขอทานพรีเมียมพ่อมึงอ่ะ ไอ้นี่แต่ไอ้นี่ทะลึ่งไม่รู้หีรู้แซ่ไอ้สัตว์
แต่ว่าอันดับแรกควรพี่ชายโอน
โอนเหรอ
เฮ้ยเปิดก่อนดีไม่บิดอยู่แล้ว
เขามีแต่โอนก่อนนะพี่
ใช่ฟ้าได้ตัวล้ำมัน
เออราคาเออก็ได้แหละเอาไม่บิดอยู่แล้วฟ้าขนาดตั้มเมื่อวานนี้พี่โอนพี่ซื้อไหม
ไม่บิด
เออ
กูก็ซื้อกระเบนกับเขานะ
ก็ถามเอาเครดิตคนดูมันมีอยู่นะ stream อยู่แล้ว เออ
แต่ผมว่าถ้าจะให้ดีอ่ะซื้อขายของอ่ะของก็ต้องมาก่อนเนาะ
ใช่เอาแล้วพี่มีเครดิตอยู่แล้ววันนี้พี่ก็ได้แต่ของก่อนทั้งนั้นเลย
เขามีแต่เงินมา
ไอ้เหี้ยมึงดูด้วยมึงซื้อกับใครระดับเจ้าสัวไอ้เหี้ย
เกษมน้ำเพชรเก่า
เออ
ไอสัตว์ได้ชื่อนี้ก็ผวาขนแล้ว
มาอยู่ไหนอะมาแล้วเนี่ยลงดิสมาแล้วเนี่ย
แชร์จอแล้วนี่ไง
ไหนไม่ดึงนะ
ไอ้เหี้ย
เข้าดิสมาไม่เจอใครเลย
อยู่ที่ไหนเนี่ย
อ๋ออยู่ที่ไหนเนี่ย
อะไรพี่
รอไปนึงเดี๋ยวมา
ดิสทำงานนะดิสอินดาบ้างเนี่ย
อะไรพี่อยู่ดิ
ทูเดอะมูนพูดผิด
มาดูมูนดิมาดูมูนดิ
กี่ฟองนะ
ประมาณ70-80 ฟองพี่ไม่ได้นับ
อุ้ย
อันนี้สโนหมดเลยสโนเกือบหมดเลยนะ
อุ้ย
อู้2,700โคตรคุ้มเย็ดเค
เฮ้ย2,300น้อง
ฮะ
ถ้าเท่าไหร่กันแน่เนี่ย
มึงคุยกันแล้วให้
อ๋อโอเค
เอาไม่ขายแล้วนะถ้าจะเรียบอย่างเงี้ย
กดน้ำยาดิฟ้ากดน้ำยา
มา
มีอยู่แล้วนะน้ำไอ้กด
น้ำยาเขียวดิ
กดขวด
น้ำยากระปุกไอ้ควาย
กดขวดดิ
กูจัดให้แบบลั่นทุ่ง
สองอันดิสองอัน
ไม่มึงกดอันล่างมึงกดอันล่างอย่างเดียวก็พอกดอันล่างอย่างเดียวก็พอ
มาคุณหมดเลยเออนั่นแหละนั่นแหละ
กดไปสองกระปุกโอ้ย
ไอ้เหี้ยเขาไม่เรียกมึงหรอกฟ้า
ไอ้เหี้ยเขาไม่มึงอะไรของมึงกัน
ไอ้อะไรเนี่ยฟ้าพี่งง
คนนึงไม่โอนคนนึงมึงจะซื้อขายกันไหม
ไอ้เหี้ยมึงกลัวผวากันทั้งคู่กูงง
อะไรของมึงวะ
ไม่ใช่เว้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวได้แต่ตัวกากแล้วเดี๋ยวแบบไอ้เหี้ยมาไม่เอา
โอ้
เอ้ยเอา
ไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยพี่เขาไม่ได้ติงตองนะเว้ย
โอ้ อ่ะกูเปิดแล้วอ่ะมา
เออ
แค่น้ำยามึงแค่น้ำยามึงยังกลัวกูเลยเหรอเนี่ย
ลั่นดิ
กูยกขึ้นหมดแล้วจะได้ไม่งง
เออ โอ้โหแล้วมึงยกขึ้นมาทำไมน่ะ
เอายกดิไอ้เหี้ยก็จะได้ไม่งงไงก็ของเขาหมดทั้งฟาร์ม
ตามนั้นตามนั้น
เอาดิ
มีบางตัวที่มันยังเปิดไม่ได้อ่ะ
โอ้ เอาดิ
อันนี้ไล่ไปก่อนนะไล่ไปก่อนนะไล่จากกระดูกไปก่อนนะ
มีเท่าไหร่วะน่ะโอ้โหไม่ถึงหมื่นแน่นอนเลยเฮีย
อันนี้เปิดอะไรเพื่อนเปิดไล่ดวงเหรอครับ
รอดูก่อนรอดูก่อน
เป็นเคสเหรอ
หมาประมาณ60,000ไอ้เฮีย
อุ้ยกองตัว
อุ้ยตัวใหญ่นะดูดิดูดิ
ดูดิดูดิ
อุ้ยอุ้ยเท่าไหร่อะเท่าไหร่
หมา60,000จริงว่ะอุ้ย130,000ไอ้เฮียแรด
เฮ้ยเหี้ย
60,000 โอ้โห
130,000ตัวไอ้ปกติเลย
กากเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยอยากกาก
เฮ้ยค่อยๆเปิดดิ
เฮ้ยมึงโอ้โหมึงเปิด
เฮ้ยหมา200,000หมา200,000หมา200,000
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ตัวใหญ่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดูราคา
300,000 400,000 270,000
270,000
อุ้ยคุ้มคุ้มคุ้มอุ้ย
โอ้โห
เอา
เหี้ยหากันในข้อในตลาด120ตัวเนี่ย
โอ้โห
เอาแต่ก็โอ้โหแล้ว
เอาก็เอา
อะไรกูดูเอาโอ้ย
ก็ถูกแล้วไง
อันนี้ไม่
ไม่ดูหรอกไอ้เหี้ยเอาพวกหิมะสนใจ
ไอ้ฟ้ามันเปิดเหมือนเปิดมู่ๆเหมือนเปิดไม่ใส่ใจมันมึงเปิดดีๆดิอุ้ยอุ้ย
อุ้ยมังกร
ใหญ่จริงนะ
อู้140,000ไอ้เหี้ย
คุ้มคุ้มคุ้มเฮ้ยมึงเปิดเรียงจากโอ้โห
เฮ้ยกูไล่ขอบให้อยู่กูไล่ขอบให้อยู่
เออไล่ขอบ
ไล่เป็นระดับไง
อู้7,800
กอริเล่ว่ะ อันนี้ผมขอให้พี่ได้ตัวใหญ่ๆที่สุดเลยนะพี่ชาย
ได้น้อง
อันนี้ออนต้าแล้วนะอันนี้ออนต้านะ
เออ
ออนต้ามีแต่หมาเห่าหมา
เฮ้ยมังกรมากิฟฟินอกิฟฟินอกิฟฟินอ
ดูดิ
กิฟฟินกิฟฟิน
ดูดิ
แล้ว
อุ้ย160,000
เวเนี่ย
180,000โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
คุ้มคุ้มคุ้ม
อุ้ย
ไม่มีตัวไหน3-4 แสนเลย
ลากกันนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย2,700คุ้มไหมนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิ
ลากกันนะ
จิงโจ้จิงโจ้
เลย
ไอ้มี
กอง200,000แน่นอน
โอ้แกงโอ้จิงโจ้30,000ห่วยเหี้ยคุ้มไหมเนี่ย
ดูอันนี้อันนี้ของดี
อันนี้ของดี
ซูมดิต้องซูมมึงซูมบ้างได้ป่ะมึงซูมบ้างได้ป่ะ
ซูมดูราคาดิไอ้เหี้ย
อุ้ย190,000โอ้ยที่นี่กากไอ้7,000มันออกมาโอ้ย300,000อุ้ยอุ้ยเต่างอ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 ย
อุ้ยแล้วไอ้7,000มาจากไหนไอ้เหี้ย
นี่หลุดมาได้ไงวะ
ไม่
เอ้ยไอ้นี่มึงเอามาหลอกขายเอามาหลอกขายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหลอก
เฮ้ยไม่มันก็ปรับปรุงกันไปนิดหน่อยไม่เป็นไร
มันก็นิดหน่อย
อ่ะแล้วฝั่งซ้ายยังไม่ออกเลยเนี่ยขวามือเนี่ยคือไง
เดี๋ยวเคียวเงี้ย
โอเคเฮ้ย
เฮ้ยมึงใจเย็นดิ
อุ้ย140,000ได้อยู่
ได้อยู่
กู30,000ไอ้เหี้ย
35,000โอ้เน่าจัดเลย
เอาดิ
อันนี้ของดีอันนี้ของดีอันนี้ของดี
ลั่นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลั่นเลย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 อุ้ยอุ้ย
เข้าไปอุ้ย
อุ้ยสิงโตอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ไอ้ตัวเล็กตัวใหญ่400,000สิงโตอ่ะสายเลย
200,000
อู้200,000
150,000
150,000อู้แสน
340,000
อู้340,000อู้340,000
300,000
เลย
ได้เล่นได้เล่นได้เล่น
ไปดิ
ไล่ต่อนะไล่ขอบนะ
อุ้ย
ไปดิเหี้ยขอบชีสอะไรอ่ะไม่
อะไร
มึงเอาตัวสายฟ้ามาได้ไงเนี่ย
เออ
มาเพื่อน
โอ้เอามาหลอกขาย
โอ้ยไม่
ฮะ
นิดนึง
ไอ้ฟ้าทั้งหมดเท่าไหร่นะ
2,700พี่
ยังหมดแล้วนะหรือว่ายังไม่หมดใน2,700นะ
จริงๆอะมันเหลือตรงนี้อีกแต่ว่ามันต้องรอ1 ชั่วโมงพี่
โลขายกูว่าประมาณหลักพันอะสัตว์ที่ได้อะ
เฮ้ยไม่
เอามันหลักพัน
ไม่
แล้ว
ไอ้ฟ้าถ้า
ดวงอะ
ฟ้าถ้า
ประมาณ900อะ
ฟ้าคัดแต่ตัวดีๆมารวมขายพี่ได้ไหม
โอ้
เพราะไข่มันยังเปิดไม่หมดด้วยเอาแต่รวมตัวดีๆขายได้ไหมพี่ซื้อ
กูอย่างงี้กูบอกเลยกูโกรธกูโคตรโกรธเลยแหละ
ไม่ ไม่พี่ตอนพี่ก็ไอ้นั่นไปคุยกันไปแล้วก็พี่โอนไปเถอะ
ดูกูดูสัตว์ในสวนแล้วกูตลกจริงๆเลย
มันก็
พี่ตอนผมพูดจริงนะพี่โง่ปะ เอาผมถามจริงๆนะสัตว์ดูสัตว์ตรงพื้นดิ
เอาพี่ตอน
2,700อะได้แต่ตัวขยะขยะเต็มพื้นเลยเหี้ย
2,700อะแล้วดูมันเอาไข่ให้พี่อะแต่ตัวโง่
เฮ้ยดูดิ
เออ
ไอ้เหี้ย
ตัวไอ้ตัว2-3 แสน
ไม่เอางี้
500,000
คุ้มเอางี้ไอ้ฟ้ากูถามแต่มันคุ้มไหมมันคุ้มไหม คุ้มไหม คุ้มไหม
อาจจะคุ้มมึงไม่เก็บเอง
คุ้มเก็บไว้เลยเก็บไว้เลยเชื่อกูเก็บไว้เลยคุ้มนะคุ้มเก็บไว้ดีกว่า
โอ้ยเหี้ยห่วย
อย่าคลั่งครับพี่ต้าเด็กดู
ไอ้ที่ก็คุ้มปะล่ะ
ไม่ก็รอเอางี้
ไม่พี่ตอนไม่ได้โอนพี่ตอนจะไม่ได้โอนใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ใช่
พี่รักน้องพี่ไหม
ถ้ามันยังไม่โอนพี่ให้มันเก็บไปเลย
พี่รักน้องพี่ไหมพี่มารี
รัก
ถ้าพี่รักมันคุ้มพี่ให้มันได้ไหม
ให้มันไป
ให้มันได้ไหม
ไม่ถ้าคุ้มฟ้าเก็บไว้ขายคนอื่นก็ได้
ให้ดอมมาได้ไปต่อ
แต่หลุยฟ้าต้องพี่ขายของเท่าไหร่
โอ้ย2,700อันนี้ที่พี่ฟ้าเปิดน่าจะได้30,000น่ะน่าจะ30,000น่าจะได้อะ
มัน
ให้น้องไปต่อดิ
มา เขาบอกว่ามึงกล้าเปิดได้ยังไงไข่อันต้าเขามีแต่ไข่พวกแพงๆกันก่อนจะเปิด
ไม่เท่าไหร่นะแม่งมีสายฟ้าแม่งเหี้ยอะไร
ฟ้าไม่นี่200จบให้เลย
กูบอกเลยนะ500อ่ะ500กูยังไม่เอาเลย
โอ้ยเกือบ
ไอ้ฟ้า
ให้มันได้ไปต่อดิ
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มไอ้คนเม้นบอกคนดูบอกว่ากูเห็นตั้งแต่ไข่มันถึง2,000หรอ
เว้ยแม่งเอาสายฟ้าเอาตัวหลักพันมาเปิดให้ดูนะดูละ7,000
เดี๋ยวจะเชื่อ
ไอ้เหี้ยมึงก็พูดเกินมึงดูเต่า2ตัวเนี้ย
เต่า2ตัวตัว300,000เต็มที่
ไม่ไอ้นี่มันกองใหญ่ไอ้นี่มันตัวใหญ่ไงก็
อันนี้ก็ตัวละ300
ใช่มันเป็นกองใหญ่แต่ที่มึงเปิดให้พี่มันเป็นกล่องกระดูก
เขาบอกหมดเนี่ย500เอายังคิดแล้วคิดอีก
โอ้โหเขื่อมึงพูดเกินเย็นแม่กูไปเปิดประมูลแล้วเกิน500อะไรก็หลักพันไอ้เหี้ย
เกิน500กูให้อ่ะ700มากสุดอ่ะกูบอกเลย700มากสุด
ไอ้เหี้ย
มันดีหรือไม่ดีเนี่ย
อัปปาก้า200,000
อ่ะมันดีไหมสรุป
มันดี
มันดีเก็บเลย
มันดีพี่ฝากน้องฝากขายด้วยออกแล้วบอกเอางี้พี่ขายเอาพี่เอาแค่ส่วนต่างพี่เอา2,500พอเดี๋ยวพี่ให้เอง2,700โอเคไหม
แม่งจะมาขาย2,700เย็ดแม่กูนึกว่าไข่แบบเต็มไอ้เย็ดแม่แม่งเอาไข่เอาตัวหลักพันมาเปิดให้ดูอ่ะ
น่าเกลียด
ว่าวันนี้200
มึงกล้าเอาตัวหลักพันเอาไข่สายฟ้ามาเปิดได้ยังไงวะ
ลูกค้า
ใช่ไหมนี่ไอ้ตอนแรกเราคุยมันไม่ใช่อย่างนี้นะคือมึงมานั่งหักหน้าหน้า stream คือถ้ามึงไม่พูดอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ตอนมันไม่รู้เว้ยไอ้เหี้ย
มันไม่ได้มันรู้มันไม่รู้มันไม่ได้โง่
มึงเห็นเขาโง่
ไอ้เหี้ยมึงเห็นเขาโง่เหรอ
ไอ้เหี้ย
คนดูเขาก็บอกกันอยู่แต่แหละ
ไอ้เหี้ย
เอางี้
แต่กูงงจริงนะไอ้ตัวละ 3,000 7,000อะมึงเอามาได้ยังไงอะ
ระหว่างตะวันฉายกับพี่มาลีใครของจริงกว่ากันครับ
โอ้โห
มึงไปดูหน้าป้ายดิได้เท่าไหร่อ่ะ
ระหว่างต่อวัน
มึงไปดูหน้าป้ายดิ
เออไปดูได้ป้ายดิ
มึงไปดูหน้าป้ายดิได้เท่าไหร่มึงไปดูดิ
ทั้งหมดกี่บาทอะไปดูดิ
เฉพาะล็อตนี้ล็อตเดียวนะ
แล้วโอ้มึงยังกล้านับเป็นล็อตอีกเหรอ
เยอะตรงไหนเอาปากกา
ไอ้เหี้ย
ไม่เดี๋ยวก่อน
มึงบอกกูนะ5 ล้าน
เมื่อกี้พี่ตั้มบอกว่าไอ้นั่นขายรหัส3 3 35 ล้าน3
5 ล้านมากกว่ากูก็ได้นะกูให้ฟรีเลย
2,700มึงได้5 ล้านโอ้มึงไอ้เหี้ย
ฟ้ามึงรักพี่ไหมเนี่ย
เพื่อน5 ล้านอ่ะเดี๋ยวกูตัวหมารวมๆกันได้ก็น่าจะได้ครบแล้วอ่ะ5 ล้านอ่ะ เดี๋ยวกูเอาหมาที่มันอยู่เป็นขยะในตัวกูไปให้ก็ได้หรอก
เห็นพี่กูเป็นควายเกิน
อะไร
ไม่แต่ที่คุยกันตอนแรกคือมึงจะแบ่ง
คุยอะไร ไม่มี
ถ้ามึงคุยเหรอ
ไม่มีนะ
เออไม่มีหรอกเชื่อ
ไม่มีพี่ต๊อกไม่ผมไม่พูดนะ
บอกให้เมื่อกี้มันลากขึ้นไปข้างบนบอกว่าจะหลอกขายพี่
โอ้โหไอ้ฟ้า
มันลากผมกับพี่ตั้งขึ้นไป
ยังไงเนี่ย
บอกว่าหลอกขายพี่ให้ผมเงียบ
หักมุมเกินไอ้เหี้ยหักมุม
หักมุมเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นละครคุณธรรมไอ้สัตว์
บอกเลยนะไอ้เหี้ยแต่ละตัวแบบเดี๋ยว
โอ้ยไอ้เหี้ยถ้าไข่มันพอดีๆอ่ะกูยังพอคุยได้อยู่มึงเอาไข่เหี้ยอะไรขยะชิบหายมา
ไม่ตามจริงเลย2,000 กว่าบาทอะมันควรเต็มฟาร์มด้วย มึงอะไรของมึงเนี่ยมึงขายราคา rate ไหนเนี่ย
ประมาณ30 ฟองอ่ะกูดูแล้วนะเมื่อกี้ประมาณ30-40 ฟอง
ไอ้ไข่ที่เปิดเมื่อกี้อ่ะถ้าไปซื้อจริงๆอ่ะประมาณ300-400
เนี่ยมันมีคน
ง่ายๆนะมึงให้คน donate รวมกันตอนตั้งแต่ต้น stream อ่ะน่าจะได้เยอะกว่าไอ้ที่มันฟักอยู่อ่ะ ต่างกันแค่เวลาน่ะ
โอ้ฟ้ามึงกล้ามาหลอกขายพี่เหรอเนี่ยของไม่เต็มนะ
แล้วสรุปโอนไม่ได้หรือยังไงเนี่ย
โอ้ใครโอนก็ควายอ่ะให้มันเก็บไปเถอะ
โอ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ยฟาร์มมันยังไม่ถึง5 ล้านเลยน้องเอางี้พี่ขายถ้าเองว่าคุ้มไหมล่ะถามเดียวคำเดียวเลย
คุ้มเอาเก็บไว้เถอะ
ไม่ใช่ถ้าคุ้มอ่ะพี่คุ้มอ่ะพี่ก็พี่ขายเองขาย2,700
นั่นคือไข่กระดูก
เองบอกว่าคุ้มใช่ไหมพี่ให้ได้2,700แต่เองฝากพี่ฝากปล่อยได้ไหม3,000ที่เหลือเองเอาติ๊บไปเลย
ไม่เอาหรอก
เอ้า
ไม่อันนั้นมันไม่พี่คืออันนี้
ไม่ก็ฟังก็พี่ฝากขายเองพี่ฝากขายด้วยตรงเนี้ย2,700ถ้าขายได้3,000
ไม่คือพี่เข้าใจไหมว่าอันนี้มันคือการสุ่มดวงก็คือเนี่ยก็มันได้แค่นี้คืออ่ะสมมติถ้ามันมีตัว1 ล้านหลุดมามึงก็เอา2,700อ่ะ
เอางี้กูถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม มึงคิดไข่เอาต้าไปเท่าไหร่
ไปละ
ฮะ
ไปละร้อยพ่อมึงไอ้เหี้ย
มึงคิดเอาต้าไปเท่าไหร่กับพี่กูเนี่ย
กูคิดไปแล้ว30 บาท
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอาต้าเขาขายกัน10 บาทแม่งโอ้30 บาทยังไม่ถึง
เอาต้า
3 บาท 4 บาทหรือเปล่า
แค่นั้นแหละกูให้6-7 บาทเต็มที่เลยนะพร้อมเปิดอ่ะไอ้นี่ไม่เท่าไหร่ ไอ้นี่พร้อมฟักไม่เท่าไหร่ฟักยังไม่ได้ด้วยยังวางไม่ครบเลย
ไม่ไอที่มึงเปิด ไม่ลองนับดูดิที่เปิดอะยังไม่ถึง50ตัวเลยน่ะ
ไอ้เหี้ย
เออจบเดี๋ยวกูเก็บเองจบ
เออมึงควรเก็บไว้แหละ
เดี๋ยวเก็บเอง
เออพี่ฟ้าผมซื้อนี่200
เออเจนหาที่ 200
เอ้ย 200ได้นะกูว่า
ได้ไหมฟ้า
ลองนู่นน่ะ200มาใกล้ๆพี่นี่มา
เอา
โอ้นั่น 2,700 มึงไปนู่นเลย
แล้วก็แบ่งให้น้องมาหน่อยน้องมันเพิ่งเริ่มน้อง
เออ
2,700 มึงไปนู่นเลย
มันเพิ่งเริ่ม
ไอ้เหี้ยไม่มึงฟังกูนะแค่เต่า2ตัวก็500-600แล้วไอ้เหี้ย
200 เหมาหมด เอา
เอาค่ะไปหาคนซื้อมาไม่ไปหาคนซื้อมาเดี๋ยวกู
ก็ราคาเหมา เราไม่งั้นพี่ขายใครซื้อพี่ล่ะตอนเนี้ย
ไอ้นั่น
เออ
กูว่ากู
เออ
อ่ะมึงไปโพสขายดูหน่อย
ขายออกเลย
เอาพี่ก็โพสต์ขายแล้วว่ะ
500 อ่ะ2ตัว500 อ่ะ
เออเออเออ
อ่ะมึงไปโพสในกลุ่มดูดิ500 2ตัวอ่ะ
อ่ะกูขายได้เอา
อ่ะไปโพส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 
อ่ะโพสต์ก่อน
ไอ้ฟ้าตัวละ700,000 2ตัวพี่ซื้อมา500
อะไรพี่บอกผมตัวละ650
เออนั่นแหละไม่มันก็ที่เอาให้ดูไง
ไม่แต่พี่ซื้อมาตัว600พี่ซื้อมาตัวละ 650 2ตัวมั่น 1,300 นะ
2ตัว ไม พี่ขอมาลด 550 2ตัวไอ้ดุยมันเป็นคนซื้อให้พี่ ไก่วีนะมึงถามไอ้วีดิไอ้วี วีอยู่ไหมน้อง ตอนเช้าเล่นอยู่ในดีดอะ300,000พี่ไม่ได้มองเลยพี่ว่า300,000มันมีคนดูหาให้ได้ แต่เมื่อกี้โอ้โหฟ้าจะฟันพี่เลยเหรอ
งอมไหมเนี่ยเพื่อนไม่งอมเนาะ
พี่ก็นึกแต่ฟักไข่แบบอันนี้เว้ยตอนแรกอ่ะพี่คิดว่าเองฟักไข่แบบว่าแรงมาก
โอ
ข้องแรของห้วยเขาเปิดกันอย่างนี้เหรอวะตั้มหรือว่ายังไง
ไม่น่านะถ้าพี่อยากดูของจริงนะต้องรอตะภูมิอ่ะตะภูมิอ่ะ
ใช่เหรอ
เออตะภูมิอ่ะรายใหญ่เลย
สรุปไหนขอดูตะภูมิหน่อยดิ
นี่ยังไม่อยู่เพิ่งเปิดไป
สรุป อันนี้คือกูเก็บมาใช้เองเนาะ
ใช่ใช่ใช่เก็บไว้ใช้เลยน้อง
อันนี้
ก็กองไว้ตรงนั้นแหละ
คือของดีกูเก็บมาใช้เองเนาะสรุป
โอ้น้อง
ของดีเก็บไว้ละ
อย่าไปเปิดเด็กคนดูฝากบอกว่ามึงอย่าไปเปิดให้ใครเห็นเขาเห็นอีกนะเขาจะไปซื้อของ
โอ้ยอ่ะ ไป
เดี๋ยวเพื่อนไอ้เหี้ยคุ้มแล้ว
อุ้ย 2,700
มีตัว 300,000มีตัวเต่ามีตัวอะไรก็ว่ากันไปไอ้เหี้ย
เอาไปหรือไม่ก็เอาขายเงินเอ้ยขายตัวแล้วไปหาซื้อใบท่อมเอาไปนั่นน่ะเอาไปยีเองอะ
<laughs>
อาอาอา
โอ้ยอ่ะไปกูยกขึ้นละ
อา อาอาอ๋อแออ๋อแอ
เนี่ย
เออมึงควรยกขึ้นอยู่แล้วนะเอา
อ๋อแออ๋อแออ๋อแออาริ
มึง
จริงๆแล้วอะ
ธรรมโตยซามาโนเอ๋ยดอกกระดือย
ไป งอม
ซามาโน
หลอกให้กูเปิดแล้วก็ไม่ซื้อ
โอ้มึงอาจจะหลอกให้
โอ้โห
มึงก็หลอกเขาไอ้เหี้ย
หลอกขายควาย
ขอบคุณมากตาม
เฮียถ้าได้มึงฟังกูนะถ้าได้ตัวล้านมาเขาก็เอาไอ้เหี้ย
มันไม่ได้ไงมันไม่ได้ไง
2,000 ไม่ฟ้าฟังนะ 2,700
มันไม่มีวันได้หรอกตั้ม
ไม่ 2,700
เออ
อันนั้นอะ
เขายกฟาร์มได้ตั้ง30 35 ล้านโอ้อันนี้มึงเปิดได้ฟาร์ม5 ล้านไอ้เหี้ย2,700
ไม่แล้วพี่อะคิดว่าฝาเปิดไฟเปิดไข่ไอ้พวกไอ้อันไหนอะไข่ไซเบอร์เออไข่ไซเบอร์ไข่ในพลกองอะไรอย่างเงี้ยแต่
ผู้พันปะ พวกผู้พันไซเบอร์
ฟ้ามาขายไข่กระดูกธาตุไฟธาตุเหล็กธาตุอะไรสิพี่อะ
กระดูกเต็ม
ไข่อัลต้าอะไรเนี่ย
ไข่สายฟ้ามึงกล้ามาขายได้ยังไงวะสายฟ้าเนี่ย
เออ พี่กูเห็นตั้งแต่ไข่ก่อนจะเปิดแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มันติดมา มันติดมามันติดมา มันติดมานิดเดียวเอง โอ้ก็เอากูพังคือเทียบขายที่หน้าหมดแล้วเนี่ยโอ้
ไอ้ตั้มกี่วิเท่าไหร่อะตอนน้องน้อง
เอากูเป็นตัวตลกเลยเว้ย
ไม่ใช่ไม่ได้มองน้อง ตั้มไอ้
แล้วพี่ดูมันแต่งตัว
ไอ้ตั้ม
อะไรนะพี่
มูลค่าตัวตัวนี้เองเท่าไหร่ละ
38
โอ้เยอะจังวะ